สืบเนื่องจากระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 เมษายน เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 กรมเจ้า
มี หน้าที่เพิ่มนอกจากที่จะต้องดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางสัญจรของนักท่องเที่ยวและประชาชนแล้ว
ผู้แทน ผู้แทนจาก
เรียน
ผู้แทนรับธง